มื้อนี้ก็เป็น อี พี สี่ นะครับเนาะ แนวกิน มื้อนี้ก็คือตำเกาเหลานะครับ ส่วนประกอบนั้นก็มีอยู่หนึ่งนะครับปลาหมึก สอง หมูยอ สามลูกชิ้นนะครับ ก็คือก่อนเราจะนำไปปรุงเราต้องเอามาลวกกันนะครับเนาะให้มันสุกฆ่าเชื้อ นะครับเนาะ ฆ่าสารเคมีต่างๆ ที่อยู่ใน ผลิตภัณฑ์นี้นะครับ ในขณะเดียวกันนั้น ผมก็กำลัง ต้ม น้ำร้อนนะครับไว้ลวกนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเดือดสักพักนะครับ ก็จะเอาโยนลงนะครับ แล้วนะครับเนาะพอน้ำเดือดเราก็เอาหมูยอลงก่อนตามด้วยลูกชิ้นนะครับ พอลงไปแล้วเราก็ คนเล็กน้อยนะครับ ให้มันจมน้ำนะครับ ทิ้งไว้ประมาณสักสี่ถึงห้านาทีนะครับ หลังจากที่เรานำหมูยอกับลูกชิ้นขึ้นแล้วนะครับเราก็นำปลาหมึกนะครับ มาลวกทีหลัง เพราะว่าเป็นหยังคือลวกปลาหมึกทีหลัง เนื่องจากว่าปลาหมึกมันสุกเร็วเนาะครับเนาะ น้ำเดือดๆเห็นบ่ครับ ปลาหมึกลวกทีหลังหมู่ นะครับ ลวกประมาณหนึ่งถึงสองนาทีนะครับ ปลาหมึกไปซื้ออยู่ตลาดมานะครับมีปลาหมึกไข่นำครับ โลละสองร้อย ใส่ใหญ่เติบอยู่ ห้าหกตัวโลนะครับเนาะ แต่พอลวกแล้วคือทรงน้อยจ้ะ อืม ได้ที่แล้วเนาะครับเนาะ ตักขึ้นครับผม เอามาลวกน้ำ เปิดน้ำเนาะ เอามาลวกน้ำนะครับเนาะหลังจากเราตักขึ้น ลวก น้ำเย็นทันทีนะครับเนาะ หลังจากที่เราลวก ปลาหมึก แล้วก็ลูกชิ้นแล้วก็ผักนะครับเนาะ อันนี้ผักลูกชิ้นหมูยอ วัตถุดิบก็มีบักเขือลาย บักเขือเคี่ยบักพริกแห้งนะครับ กระเทียม แล้วก็ปลาหมึก แล้วก็น้ำตาล ผงอูมามิ น้ำปลาร้านะครับเนาะแล้วก็น้ำปลา นะครับเนาะ ต่อไปนะครับก็สิได้ ถึงขั้นตอนการตำการโขลกนะครับเนาะไอ้มีพริกแห้งนะครับ พริกแห้งลงก่อน แล้วก็ น้ำตาล นะครับ พริกบ่ต้องตำแหลกปานใดเนาะครับเนาะ หลังจากที่เราตำพริกกับน้ำตาลแล้วครับเราก็ปาดบัก เขือเคี่ยนะครับลง ประมาณสักสี่ห้าหน่วยแล้วแต่ไผมักนะครับเนาะส่วนผมมักบักเขือเคี่ยผมก็ ให้แม่หน่วยเดีย ใส่ไปสี่ห้าหน่วยนะครับเพราะกินแล้วมัน หวานดีหวานจ๊วยๆ แล้วก็ตามด้วย บักเขือบักเขือลายบ่ครับบ้านผมเอิ้นบักเขือลาย แต่ว่าทางอื่นเพิ่นเอิ้นจั่งใดก็บ่รู้ดอกว่า ถ้ามีบักเขือคืนก็บักเขือคืนเนาะครับแต่บักเขือคืนหาแถวนี้บ่มี ไปอูมามินะครับเนาะ แล้วก็น้ำกระเทียมดองนะครับ ตามด้วย น้ำปลาร้านะครับ ตามด้วยน้ำปลาร้านะครับเนาะใส่ สองช้อนยาวสามช้อนยาว ช้อนหางยาวครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา หนึ่งช้อน สองช้อน นะครับ ตามด้วย ปาดผักนาวลงใส่นะครับเนาะ สองสามเปียง ผู้ลางคนเพิ่นก็ปาดใส่เลยบีบหรือบ่บีบก็เป็นแล้วแต่คนชอบคนมักนะครับ ตอนนี้เราก็ยั่วน้ำให้มันเข้ากัน มาชิมเบิ่งนะครับเนาะ พอดีบ่ขาดหยังบ่ประมาณนั้น แสดงว่าพอดีครับ ต่อไปก็เอาวัตถุดิบลงนะครับเนาะ มีกะหล่ำลวก ลูกชิ้นลวกหมูยอลวกนะครับ ยั่วให้มันเข้ากันจักหน่อยก่อน แล้วก็ตามด้วยปลาหมึกนะครับ ที่เราลวกมานะครับ มีทั้งไข่ปลาหมึกพร้อมนะครับ ผมซูมให้เบิ่งครับ นี่ครับ นี่เนาะครับเนาะ ไข่มัน โอเคครับผม ต่อไปเป็นยั่วต่อนะครับ แล้วๆครับ พร้อมรับประทานครับผม ช่วงนี้ติดโรคระบาดโควิดนะครับ ทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นอาหารกินแลงบ่เน้นไขมันนะครับ เน้นพวกของตำหลายๆหลายๆนะครับ แต่กินพวกไขมันมันสิอ้วนนะครับ เป็นไงครับ ตำเกาเหลา ตำเกาเหลานะครับ ที่แรกผมก็ถามเมียว่าตำเกาเหลามันคือบ่มีน้ำเกาเหลาคือเราไปซื้อก๋วยเตี๋ยว โอ้ ศัพท์ทางการตำเขาเอิ้น ถ้าบ่มีเส้นตำบักหุ่ง บ่มีเส้นมะละกอ เขาเอิ้นตำเกาเหลาพะนะ เนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ ก็คือการตำเกาเหลา ปลาหมึก ลูกชิ้น หมูยอนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ ขอบคุณนะครับ ทุกคนนะครับ ที่ให้การต้อนรับนะครับ ในการติดตามทุกๆคลิปนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ